อีกเรื่องเมื่อวานนี้ก็เป็นการเคลื่อนตัวกัน <laughs> อีกครั้งต้องใช้คำนี้นะครับอันนี้เอามาจากมติชนออนไลน์นะครับสำหรับผมสั่นหัวงึกๆเลยอ่ะ
ค่ะ อืม
สั่นหัวว่าอะไรแหวงอย่างนี้เลยอ่ะ <coughs> เดือดอีกนี่คือพาดหัวนะฮะเดือดอีกหมอเหรียญทองตบผู้ป่วยสูบบุหรี่ในห้องน้ำยันเป็นมาตรฐานเถื่อน
ก็เขาก็ออกตัวชัดเจน
และทั้งหมดนี้เขาโพสต์เอง
แล้วแต่เอา จะพูดว่าไงดี ในแง่หนึ่งสำหรับการที่เราอยู่ในบ้านเมืองที่มีกฎหมาย <coughs> มีกฎข้อบังคับ สิ่งนี้ ไม่น่าจะถูกต้องอะ
สิ่งนี้ไม่ถูกต้องเลยฮะ
<coughs> ขอโทษค่ะ
และเขาก็โพสต์เองแล้วผมว่านี่คือท้าทายกฎหมายนะถ้าถามผมนะครับ
แต่ว่าในสิ่งเนื้อหาที่โพสต์ถ้าถามว่ามีอารมณ์ขันไหม คืออ่านอ่ะมันคน
ใครขำถูกตบเนี่ยแล้วไปตบคนอื่นใครขำ
ไม่แต่หมายถึงว่าวิธีเขียนของเขาเนี่ยเขาใส่อารมณ์ขัน แต่เรื่องราวมันไม่ได้ชวนขำถูกไหมแต่เราพูดแยกเป็นส่วนๆก่อน
ครับ แต่จริงๆเขาผิดหลายอันนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเขาโพสต์บัตรประชาชนของคนที่เขาตบด้วย
อืม
โพสต์ลงโซเชียลนะ
PDPA นะ
ถูกต้องผิด PDPA แล้วมีคนเข้าไปเตือนแล้วท่านคงนึกได้จริงๆอ่ะเขาก็เลยไปลบทิ้ง
อืม
นะครับแต่ว่าก็คือแล้วมีพูดด้วยบอกว่าถ้าคนสูบบุหรี่เนี่ยก็บอกว่ากล้าทำผิดกฎถ้ากล้าทำผิดกฎในโรงพยาบาล นะครับแล้วก็มีบอกว่าพวกโลกสวยก็อย่ามาใช้บริการผมไม่ไปแน่นอนนะฮะ แล้วก็บอกว่าถ้าหากว่าท่านกล้าทำผิดกฎหมายตามอำเภอใจท่านในโรงพยาบาล ในโรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะพวกเราก็กล้าทำผิดกฎหมายนี่เขาสารภาพผิดแล้วนะฮะ พวกเราก็กล้าทำผิดกฎหมายโต้ตอบท่านเช่นเดียวกันวันนี้ ยังมีคนกล้าท้าทายลองดีสูบบุหรี่ในโรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะเราก็จะยังดุเดือดต่อไปลงชื่อทุกอย่างวันเวลาสถานที่เสร็จจริงๆทั้งหมดตรงนี้ก็คือ
อืม ยอมรับ
ยอมรับสารภาพผิดแล้ว ผู้รักษากฎหมายอยู่ไหนผมจะถาม
อืม แต่ในสิ่ง
ถ้าไม่งั้นเขาตบต่อถ้าไม่งั้นจากนี้คือ
อืม
ทุกโรงพยาบาลใครทำผิดกฎตบกันเลยนะครับ
คือมันแต่สิ่งที่น่าสนใจอะไรที่ทำให้คนเราต้องมานั่งฝ่าฝืนในขณะที่มันมีทั้งกฎหมายกฎของสถานที่กฎปฏิบัติ ความร่วมมือใดๆอ่ะ
เอาไหมล่ะเชิญชวนไหมล่ะทุกคนที่ไหนตั้งกฎไว้เลยแล้วใครทำผิดจากนี้ตบกันเลย
อืม ไม่ตบสิเจ็บ แต่กฎหมายมันต้องเข้มแข็งกว่านี้ไหมทำให้คนกลัวเหรอ เพราะว่า
ใช่สิกฎหมายมีประโยชน์อะไรถ้าไม่บังคับใช้อ่ะ
แล้วเนี่ยที่ผ่านมาแปลว่ามันบังคับใช้ไม่ได้หรืออย่างไร
ก็ไม่รู้
นึกออกไหม
ก็
มัน
ละครั้งที่แล้วเขาทำเขาโดนอะไรไหมอ่ะก็ไม่เห็นมีข่าวอะไรนี่เงียบอ่ะแล้วทำอะไรอ่ะ
รู้สึกว่าก็จะที่มีให้แบบว่าให้เด็กถอดเสื้อผ้าใช่ไหมข้อกรณีข้อกล่าวหานั้นนะเขาก็น่าจะรู้สึกว่าต้องรับไปแล้ว ข้อหนึ่งมั้ง
ก็ครั้งที่แล้วเขาตบไปแล้วไงอ้อม
ไล่ให้ถอดเสื้อไล่ให้ถอดเสื้อตบด้วย
แล้วตบด้วยที่บอกอะไรนะแต่ คือเขาใช้คำอะไรดึงเข่าหรือดึงศอกอะไรสักอย่างนึงอ่ะ เขาก็เขียนเองอ่ะแล้วนี่ขนาดไม่ต้องสืบแล้วนะ
อืม คือทุกอย่างมันเห็นชัดแหละ
ครับผม
เดี๋ยวมันก็อยู่ที่ว่าแล้วอย่างไรต่อ ถ้าทุกชุมชนมีกฎที่แข็งแรงของตัวเองแต่ขัดกับกฎหมาย เราจะต้องอย่างไร เพราะทุกวันนี้ <coughs> เราอยู่ภายใต้กฎหมายที่ บังคับใช้กับใครไม่ได้เลย เส้นใหญ่หน่อยก็ใช้ด้วยไม่ได้ ถูกไหม
บังคับใช้ได้กับบางคน
ก็ใช่ไงเส้นใหญ่หน่อยก็ใช้ไม่ได้เส้น หรือบางทีเส้นเล็กแต่ว่า คุยกันรู้เรื่องอีกแบบหนึ่งก็ถึงไปอีกแบบหนึ่ง คนกลางๆอ่ะจะโดนทุกอย่างเลย คนกลางๆแล้วพร้อมจะเป็นคนที่ทำตามกฎเนี่ยบางทีก็เจ็บปวดอยู่เหมือนกัน แต่เราก็ต้องเข้มแข็ง
แล้วอย่างสมมติอ่านพูดบอกว่าผมไม่ไปใช้บริการโรงพยาบาลนี้หรอกเงี้ย
<coughs>
ผมพูดได้ แต่ลองคิดคนที่เขาไม่ได้มีทางเลือกสิ
แต่เริ่มต้นก็ผิดอะไปสูบบุหรี่ทำไมก่อน นึกออกปะมันจะมีคนที่ตั้งคำถามว่า แล้วถ้าคนแบบนี้เราจะต้องจัดการยังไง
ก็ปรับสิ ก็ปรับตามกฎภายใต้กฎหมายสิ
นะก็เราพูดให้เป็น
ครับ
step step ไป
ถ้าผิดก็ทำตามหรือแม้แต่แบบว่า
เรียกตำรวจมาจับไหม
ได้ ก็ค่าปรับทำอะไรก็ทำไปก็ทำตามอ้าวถ้าไม่งั้นจะมีกฎไว้ทำไมอ่ะ เข้าใจป่ะไม่งั้นจะเขียนทำไมว่า ห้ามสูบบุหรี่ถ้าสูบบุหรี่จะถูกปรับเป็นเงินแค่นี้แค่นี้เขามีบทลงโทษที่เป็นมาตรฐานอยู่แล้วอ่ะก็ทำตามมาตรฐานสิ
ห้าม บาง มันไม่ใช่แค่ขอความร่วมมือนะในสถานที่ในโรงพยาบาลอ่ะอันนี้เรื่องของบุหรี่มันเป็นเรื่องที่เฮ้ยไม่ได้จริงๆมันเป็นสิ่งต้องห้าม
ครับ
Green Morning Show.